ห่อหมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำ การันตีคุณภาพ ด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน เติมเกม ROV วันนี้ ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น และยังคุ้มถึง 3 ต่อ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดจัดเต็ม ได้รับ Cover Coin ทุกๆยอด 100 บาท และสามารถนำโค้ดส่วนลดใต้วิดีโอไปกรอก ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เติมที่นี่เลย www.cleverpay.com ไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง CleverPay ลิงก์เติมเกมอยู่ใต้คลิปนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ReeFel นะครับในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ Beta Test นะครับเรานะครับก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของการปรับความสามารถของฮีโร่ที่มีชื่อว่า Darcy นะครับเพราะว่า Darcy ใน patch หน้ามันนะครับจะถูกปรับความสามารถใหม่นะครับเป็นการปรับ balance นะครับแต่ว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ไม่เสียเวลานะครับไปรับชมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับก็จะมาเริ่มอธิบายนะครับในส่วนของความสามารถของสกิล passive กันก่อนนะครับในส่วนของ passive ใน patch เก่านะครับเมื่อเราสะสมเกจพลังงานให้ครบ 150 หน่วยนะครับเราจะทำการปลดล็อกนะครับแล้วก็ reset cooldown ให้กับสกิล1และ 2 ทันทีนะครับและหากเราไม่โจมตีเป้าหมายต่อเกจพลังงานสีแดงก็จะค่อยๆหายไปอันนี้ patch เก่านะครับ patch ใหม่นะครับจะเปลี่ยนเป็นนะครับเมื่อเราสะสมเกจพลังงานสีแดงให้ครบ100 หน่วยนะครับเราจะทำการปลดล็อกนะครับแล้วก็ reset cooldown ให้กับสกิล1และ 2 ทันทีนะครับและพลังงานใน patch ใหม่ พลังงานจะไม่หายไปนะครับ เป็นการ buff สกิล passive ของ Darcy นะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับ เกจสีแดงนะครับจะไม่หายไป patch เก่าหายนะฮะ แล้วก็การสะสมเกจพลังงานนะครับจะลดลงมา 50 หน่วยนะครับทำให้เรานะครับสามารถเร่ง damage สกิล1กับ 2 ของ Darcy ได้ดีกว่าเดิมนะครับ เนี่ย เราจะใช้การ reset ได้ไวกว่า patch เก่านะครับ ประมาณนี้ในการ buff ความสามารถของสกิล passive ของ Darcy นะครับนี่ฮะ เต็มไวมากเลยครับ แล้วก็ในส่วนของการปรับความสามารถของสกิล1นะครับใน patch เก่านะครับเมื่อเรากดใช้นะครับเรานะครับจะไม่ตกเป็นเป้าหมาย patch ใหม่จะตกเป็นเป้าหมายนะครับก็ประมาณว่านะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ patch เก่าอ่ะเมื่อเรากดสกิล1นะครับป้อมไม่สามารถโจมตีได้นะครับ patch ใหม่ป้อมสามารถโจมตีเราได้นะครับนี่นะฮะ เห็นไหมครับ ดูนะฮะ นี่ครับ patch เก่าไม่โจมตี patch ใหม่โดนโจมตีได้ อันนี้เป็นการ nerf ความสามารถของสกิล1นะครับแล้วก็ความสามารถของสกิล3นะครับเป็นการปรับใหม่นะครับ patch เก่าอ่ะ เมื่อเรากดใช้นะครับเราต้องกดใช้ให้โดนเป้าหมายก่อนจึงจะสามารถ teleport ตัวเองไปยังตำแหน่งที่เราวางสกิลได้นะครับ patch ใหม่ไม่จำเป็นต้องโดนเป้าหมายก็ได้นะครับนี่นะฮะ ก็สามารถ teleport ได้นี่เลยครับ patch เก่าอ่ะเงื่อนไขก็เราต้องโดนเป้าหมายก่อนนะครับ ถึงสามารถ warp ได้ patch ใหม่ไม่จำเป็นเลย วางลงพื้นนะครับแล้วก็ teleport ไปเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือการ buff ความสามารถของ Darcy ใน patch ใหม่นะครับ นี่นะฮะ เป็นการปรับ balance แต่ว่า ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับในการมารีวิวการปรับความสามารถของฮีโร่นะครับ